สวัสดีครับผม Bundit Ungrangsee วันนี้จะมาให้ทิปดีๆอีกกันอีกแล้วนะครับสำหรับการ ทำยังไงให้รายได้เพิ่มขึ้นสองเท่า ในปีหน้านะครับสองเท่าในปีหน้าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะครับผมทำมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้สอนคนอื่นไปเยอะแยะแล้วเขาก็ทำกันได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคุณไม่รู้ว่าในตัวเราเนี่ยมี blank check อยู่เมื่อคือมีเหมือนเหมือนเอ่อเช็คเปล่าอยู่ นะครับโลกมันทำงานอย่างนี้โลกก็ทำงานประเภทที่ว่ามันเป็นสัจธรรมของโลกคือ คุณ เปลี่ยนภายในก่อน ทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนภายในคุณอย่าเพิ่งไปมองสถานการณ์ภายนอกว่าเออเฮ้ยคงทำไม่ได้หรอกเศรษฐกิจมันอย่างเงี้ยเฮ้ยคงทำไม่ได้หรอกเจ้านายฉันอย่างง้นเจ้านายฉันอย่างนี้หรือว่าเออ ทำเศรษฐเออ คู่ค้าของเราเป็นอย่างนั้นหรือลูกค้าของฉันเป็นอย่างนี้ฉันอยู่ในธุรกิจนี้คงทำไม่ได้หรอกมีข้ออ้างเยอะแยะไปหมดนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมเอ่อ เพิ่งตื่นรู้นะครับประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้วเนี่ยก็เคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะครับว่าที่บอกว่าให้ทำยังไงที่จะเพิ่มรายได้สองเท่าผมก็ตั้งเป้าเลยว่าผมทนไม่ได้ละปีหน้าผมต้องรายได้สองเท่าของปีนี้อย่างน้อย สองเท่าหรือดีกว่าพูดง่ายๆคือสองเท่าก็ได้แต่ว่าสามเท่าก็เอานะครับผมอยากให้คุณตั้งเป้าแบบนี้คือสองเท่าก็ได้หรือสิบเท่าก็โอเคนะครับอ่ะ ทิปอันแรกนะครับคือว่า คุณต้องหนึ่งมั่นใจว่าทุกอย่างอยู่ภายใต้ การกระทำของเราเองภายใต้ความควบคุมของเราเองเพราะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่ว่าคุณจะพยายามที่จะตั้ง คนส่วนใหญ่ไม่ต้องคุณไม่ใช่คุณแล้วกันบางคนคนส่วนใหญ่จะหาข้อแก้ตัวทั้งหมดนะคุณต้องตัดเอาไว้หมดเลยแล้วบอกว่าฉัน ต้อง มีรายได้ปีนี้เพิ่มขึ้น สองเท่าหรือมากกว่านั้น ขั้นตอนที่สองคือคุณต้องกลับมาดูบอกว่า ทำยังไงที่จะฉันจะเพิ่มคุณค่าตัวเอง ข้อนี้สำคัญเพราะว่าคุณ ทุกอย่างเกิดขึ้นจากภายในเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายกระดับคุณค่าของตัวเองคุณค่าที่เรามีรับใช้โลกได้พูดง่ายๆ คุณค่าที่เราเนี่ยสามารถที่จะอัปเกรดโลกนี้รับใช้ผู้คนมากขึ้นอ่ะปีปีนี้มีลูกค้า ร้อยคนปีหน้าทำยังไงที่จะมีลูกค้าสองร้อยทำยังไงที่จะถึงคนเพิ่มขึ้นอีกร้อยคนหรือว่าทำยังไงที่จะรับใช้หรือบริการเขาดีขึ้นสองเท่าที่เขาจะกลับมาใช้บริการของเราเพิ่มขึ้นสองเท่านะครับแค่นี้คิดง่ายๆแค่นี้รายได้คุณก็มากขึ้นแล้วนะครับสองเท่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสิบเท่าก็ยังได้ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจเพราะมี leverage เยอะหรือมี มีเครื่องเครื่องทวีคูณเยอะนะครับพลังทวีเยอะถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจแต่ถ้าคุณไม่ใช่เจ้าของธุรกิจถึงแม้เป็นพนักงานบริษัทหรือว่ามีงานประจำก็ทำได้นะครับเพราะว่าถ้าคุณเพิ่มคุณค่าขึ้นเยอะๆเนี่ย ถ้าเจ้านายคุณไม่เห็นค่า คนอื่นก็ต้องเห็นค่า แล้วคนคนนั้นก็จะดึงตัวคุณไปทำงานด้วยด้วยซื้อตัวพูดง่ายๆซื้อตัวคุณไปทำงานด้วยในราคาที่สูงกว่า เพราะฉะนั้นมีกฎนี่เป็นกฎง่ายๆของโลกนะครับกฎสัจธรรมของโลกคือในตัวเรานี่เหมือนมีมีแบะเช็คเปล่าอยู่ถ้าคุณอยากได้รายได้มากขึ้นเท่านี้ก็กลับมาถามตัวเองว่าฉันจะเพิ่ม service ของฉันได้ไงเพิ่มบริการเพิ่มการรับใช้ให้กับโลกนี้ได้อย่างไรแล้วคุณก็จะได้ผลลัพธ์ที่ต้องการนะครับใครที่สนใจ วิธีการที่จะเพิ่มรายได้เพิ่มขึ้นหนึ่ง สองเท่าถึงสิบเท่าเนี่ยก็มาเข้าคอร์สผมได้นะครับชื่อคอร์ส best year ever best year ever หรือว่าปีที่สร้างปีที่ดีที่สุดของคุณ มีคนเข้าคอร์สผมหลายคนแล้วนะครับปีนี้รุ่นนี้แล้วก็เป็นเป็นคนที่เป็นเจ้าของกิจการหรือเป็น เป็นผู้บริหารระดับสูงนะครับแล้วทุกคนเนี่ยบอกกลับมาหลายคนกลับมาบอกผมบอกว่าชีวิตเขาเปลี่ยนแล้วมันเป็นปีที่ดีที่สุดรายได้ของเขาเพิ่มขึ้นธุรกิจเพิ่มขึ้นฟูฟ้าสนุกสนานแล้วผมชอบอย่างนี้รู้ไหมเพราะว่าอะไรเขาเนี่ย เข้ามาแล้วเปลี่ยนชีวิตของเขาแล้วทำให้ จี ดี พี ประเทศนี้ดีขึ้นทุกๆคนรวยขึ้นรวยขึ้นประเทศนี้ก็รวยขึ้นนี่เป็นความตั้งใจของผมเลยนะครับเราต้องการให้ประเทศนี้เป็นมหาอำนาจสองพันสามสิบห้าไทยเป็นมหาอำนาจนี่ความตั้งใจของผมเลยแล้วทำได้ด้วยกันทุกคนร่ำรวยขึ้นหมดเลยนะครับทุกคนในประเทศร่ำรวยขึ้นหมดเลยโอเคสุดท้ายนี้ก็ คอร์สผมลืมบอกไปคอร์สผมวันที่สิบกับสิบเจ็ดมกราคมนะครับในช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วง Early Bird อยู่ก็สามารถที่จะเข้ามา จองกันได้นะครับ ที่เว็บไซต์ของผมนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท บัณฑิต ดอท โอ อาร์ จี สแลช เซมินา ดับเบิลยู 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 ดอท บัณฑิต ดอท โอ อาร์ จี สแลช เซมินา S E M I N A A N A R นะครับ S E M I N A R สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรทุกคนนะครับให้มีความสุขเยอะๆแล้วก็มีชีวิตที่ดีในปีใหม่นี้นะครับสวัสดีครับ